สวัสดีครับผมสิทธิเดชทองจนับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับรายได้ถึงหลักแสนหรือหลักล้านบาทต่อปีนะครับ และอาชีพนี้นะครับก็คืออาชีพ นี่นะครับปลูกอะโวคาโดนะครับอยู่ที่ อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับนี่ รายได้ หลักแสนถึงหลักล้านบาทต่อปีนะครับอยู่ที่สายพันธุ์อยู่ที่เราปลูกสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ การปลูกอะโวคาโดหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกอะโวคาโด ติดตามคลิปนี้นะครับ
ก็ ก่อนที่จะเป็นต้นพันธุ์ที่เรานำไปปลูกสิ่งแรกก็คือการคัดเลือกเมล็ดนะครับ เมล็ดที่ดีและเมล็ดที่แข็งแรงนะครับก็จะถูกเอามาคัดเลือกนะครับ จะมีลักษณะเมล็ดที่แก่นี่มาจากประเทศพม่า พอเขาจะเริ่มโต ก็จะมีต้นอ่อนขึ้นมาตรงกลางเริ่มที่จะแตกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีรากลงมาข้างล่างเวลาเพาะเมล็ดอย่าเอาหัวลงนะครับ ต้นที่มันอยู่บนต้นเนี่ยลูกหลุยอยู่ยังไงเนี่ยเวลาหล่นมันก็ตูดก็ลงดิน อันนี้เป็นฝั่งขั้วนะครับ นะเพราะนั้นอย่าอย่าให้พลาดนะครับ เอ่อเมล็ดที่ลงดินแล้วที่เป็นต้นอ่อนนะครับ ถ้าต้นขนาดนี้รากจะขนาดไหนนะครับ หยิบมาดู โอ้ย ไปก่อนช่วยนะ แกะดินทิ้งเลย ถอดถุงแกะดินทิ้งเลย ต้นแค่นี้ แล้วดูมันก่อนว่ารากขนาดไหนรากขนาดไหนนะครับ แค่เราเพิ่งเพาะเนี่ยนะ ผมจึงบอกว่า รากเขาจะวิ่งตรงมา จนสุดก้นหลุมที่เก้านิ้วนะครับแล้วก็จะแตกรากไปเรื่อยเพราะนั้นเวลาเวลาเราจะปลูกเนี่ย ต้นต้องตัดรากเพราะรากเขาจะมาเร็วมาก อันนี้ดูก็สิบกว่าวันนะครับ นี่คือรากอะโวคาโดจากเมล็ดนะครับ พอพอเราเพาะเมล็ดได้เสร็จแล้วนะครับไม่เป็นไรทิ้งไปเลย หลังจากนั้นก็จะเป็นต้นพวกนี้ที่กำลังขึ้นมานะครับ หลักการง่ายๆเวลาจะเลือกต้นพันธุ์คุณต้องหยิบอย่างนี้และเขย่าแล้วต้องไม่หลุดหมายความว่ารากจะต้องสมบูรณ์ นะครับ หลังจากนั้นก็ตัดเปลี่ยนยอดวัดความสูงขึ้นมาสิบเซน นะครับ แล้วก็ตัดเปลี่ยนยอดตอสั้นยอดสั้น ต้นออกมาจะเป็นทรงนักกล้ามถ้าไปเสียบปลายๆอย่างเงี้ยจะเหมือนนางแบบเลี้ยงยาก นะครับ พอพอเรามาเปลี่ยนยอดได้นะครับพาไปดูที่เปลี่ยนยอด ตัดยอดทิ้งเอาถุงครอบครอบไว้ประมาณสิบเจ็ดวัน พอสิบเจ็ดวันพอเปิดถุงปุ๊บ หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือรอยต่อ เราใช้พาราฟิล์มอันนี้ต้นพม่าอันนี้ต้นต่างประเทศ ต่อเป็นต้นเดียวกันอะไรที่ขึ้นมาหลังจากรอยต่อเอาออกให้หมดนะครับ พอยอดได้ดีแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปตากแดดผมจะตากให้ใบมันไหม้หมดเลยใบรอบแรกแล้วพอเปลี่ยนยอดใหม่ มันจะต้องขึ้นยอดใหม่มาจึงจะไปปลูกได้นะครับ เนี่ยทุกต้น เราจะตากจน จนใบเก่ามันตายหมด แล้วพอยอดใหม่ขึ้นมาอย่างนี้นะ ไปปลูกยังไงอะทำให้ตายนี่ยากกว่าทำให้ทำให้ ทำให้มันไม่ตายอันนี้ปลูกยังไงก็ไม่ตายแล้วให้ตากแดดอย่างนี้เลยตากแดดล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย นี่คือยอดใหม่ที่เขาเรียกว่าปรับแสงแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ปรับมาหกสิบวันแล้ว นะครับ ถ้าถ้าเป็นลูกแฮทเม็กซิโกนะครับ เขาจะมีเหลี่ยม เขาจะมีเหลี่ยมเดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่ที่เหลี่ยมชัดๆนี่ต้นยังเล็กอยู่ อ่ามันจะเป็นเหลี่ยมถ้าเป็นออสเตรเลียลูกจะกลมนิวซีแลนด์ลูกจะเป็นหยดน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้า ครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งหนึ่งสอง สายพันธุ์หนึ่งสองคือสายพันธุ์ละหนึ่งลูกหนึ่งกิโลน้ำหนักเขา อันนี้เป็นสายพันธุ์เอ้ยอันนี้หนึ่งสองอันนี้หนึ่งสี่ อันนี้หนึ่งสองเนี่ยเก็บผลผลิตที่ไม่ตรงกับตัวอื่นเดือนมกรา อ่ะนี่สายพันธุ์ศูนย์แปดพี่ลองอธิบายต่อเนี่ยศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่ให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีผิวเหมือนหนังแรดอยู่ สายพันธุ์ศูนย์แปดเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองพระราชทานที่สละอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็เหนียวเหมือนแฮทออกผลผลิตช่วงเทศกาลดอกกระเจียวนี่เป็นพื้นเมือง รสชาติเหมือนแฮท น้ำหนักลูกละครึ่งกิโล แต่มันจะต้องมีผิวย่อนๆตรงนี้ ทุกลูกจึงจะเป็นของแท้ เขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของเขา เอ่ออ่ะลองดูให้จับลูกต้นนี้ดูและให้ทายว่าสายพันธุ์อะไร เฮ้ยพี่แสงให้คนจับลูกต้นนี้ดูและให้ทายว่าสายพันธุ์อะไรเอาเรียนคร่าวๆแล้วต้องรู้ เพราะ เห็นไหมได้ผลแล้วทีนี้อย่างน้อยหลอกไม่ได้แล้วอ่า อืม ถ้าหลอกขายไม่ได้ ร้อยห้าสิบบาทกับแปดสิบบาทเราแยกออกแล้ว นี่ก็เป็นฝีมือเกษตรกรที่ทำทั้งหมดตัดจริงนะครับนี่ก็ติด เพราะฉะนั้นเวลาเราสอนเราต้องใช้ต้นพันธุ์จริง ทั้งหมดนี้คือต้นพื้นเมืองที่ปลูกจากเมล็ดทั้งหมด ก็จะสอนแต่ละรุ่นก็ตัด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 ไปเรื่อยครับ นะครับ ส่วนนี้ก็ ต้นที่ใกล้ๆถนนก็จะเป็นลูกเยอะนะครับนี่เป็นพื้นเมืองทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับเราใช้โซลาร์เซลล์แค่สามแผง แล้วก็นี่ระบบน้ำถ้าวันไหนเราอยากใช้ อี เอ็ม ใช้ไตโคโดมาก็ใช้ในส่วนของระบบเวนเทอรี่ เวนเทอรี่ก็เอาไตโดมาเนี่ยใส่ไปสามถัง ดูดผ่านหัวนี้ก็กระจายไปได้ทั้งหมดพันกว่าต้น นะครับแค่เชื่อมต่อท่อเข้าหัวนี้แหละเวลาปล่อยน้ำนะครับ ปั๊มนี้ก็คือโซลาร์เซลล์ตัวเดียวกันกับที่ดูดน้ำบาดาล เขาเรียกโซลาร์ปั๊ม สองนิ้วครับ ท่อเมนสองนิ้วเนี่ยจะเดินไปทั้งหมดจากนี้ไปแปดร้อยเมตรสุดสวนและก็แยกด้วย พี อี ยี่สิบมิลและก็ใส่หัวจ่ายน้ำปีกผีเสื้อสี่มิลนะครับ เป็นระบบที่ง่ายสุดประหยัดได้ผลสูงสุด นะครับน้ำมันจะถูกส่งเข้ามาทางนี้นะครับ จากโซลาร์เซลล์จะถูกส่งเข้ามาทางนี้มีลูกลอยไฟฟ้าพอเต็มสามหมื่นลิตรมันก็ตัด ที่นี่ก็จะเป็นสองระบบนะครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้ปั๊มจะทำงาน ถ้าเราเปิดตัวนี้ก็ submerse จะทำงานนะครับ ตอนนี้ submerse ขึ้นมาบอกเราว่า ตัวแท้งเต็มหมดแล้ว สามหมื่นลิตรนะครับ ใช้ถูกๆแผงหนึ่งไม่กี่พันบาทไม่ต้องไปไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันต้องใช้ของดีอะไรไม่ใช่อันนี้ผมใช้ของจีนก็สามปีกว่าไม่เคยเสีย ลงทุนแค่ เจาะบาดาล สองหมื่น กว่าบาทแค่นั้นเอง ต้องประหยัดครับ
ในสวนเนี่ยใช้กี่แผง
แค่นี้เท่าเดียวครับยาวไปถึงโน้นกับกิโล อยู่ที่การจัดการไงผมบอกสำคัญที่สุดคือการจัดการ
เราได้ได้เปรียบตรงที่ว่าอ่า แท้งอยู่สูง
แทงอยู่สูงเป็นกราวิตี้เลยแรงดึงดูดของลูกลงลงโลกลงไป เปิดไม่มีต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้เพราะถ้าเราทำสวนสิ่งที่เราใช้ที่สุดเป็นของฟรี คือน้ำเนี่ยก็คือกำไร ถ้าน้ำมีคอสมีค่าฟงค่าไฟนะจะหนัก เพราะเราใช้มากที่สุด ทีนี้ผมพาไปดูว่าต้นที่เป็นลูกเยอะๆแล้วปีนี้มันจะเป็นเยอะไหมเออ เอาไว้ลูกเยอะๆเนาะ เออ ตอนนี้ที่น้องปุ้ยเก็บล่าสุดจำได้นะที่ห้อยลูกนานที่สุดแล้วห้อยลูกสิบห้าเดือน มีมีคนเขากังวลว่าถ้าห้อยลูกแล้วมันจะไม่ออกลูกใหม่ ก็เราพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกทฤษฎีไม่มีความจริงนะครับ อันนี้ห้อยลูกสิบห้าเดือนปีที่แล้วไว้ทั้งหมดสามร้อยลูกนะครับ
ห้อยลูก ห้อยลูกสิบห้าเดือน
ที่เป็นลูกแล้วเรายังไม่เก็บครับ
แบบนั้นไปจนถึงอีกสิบห้าเดือนเลย
สิบห้าเดือนครับ
เป็นปีเลยอ่ะ
ปีกว่า อยากเก็บตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ให้ลูกหมายหมายถึงว่าลูกที่สุกแล้วจะอยู่กับต้น
อยู่กับต้น
ไม่ได้เก็บออกไปขาย
ไม่ได้เก็บออกไป อยากจะเก็บตอนไหนก็ได้เนี่ย
มันก็จะไม่ได้สุกแก่ต่อไปหรอก
มันจะเป็นสีมันจะเป็นสีดำเข้มแต่รสชาติ จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวิตามินจะมากขึ้นเรื่อย
เหมือนเป็นการหมักไว้บนต้นเลยใช่ไหมคะ
ๆถูกต้องครับมัน มันจะเหนียวมากใช่ครับจะเหนียวมากครับอืม
มีตัวอย่างไหม ไม่มี อยากเห็นอ่ะ
เอ่อคือคือถ้ามีปริมาณมากพอเนี่ยผมไว้ปีชนปีได้เลย นะและขณะที่มีลูกลูกเก่าอยู่บนต้นลูกใหม่ก็ขึ้นมาเลย
ไม่เหมือนมะม่วงที่มันร่วง
อ๋อ
มหัศจรรย์เนาะ แบบว่า สุกแล้ว
ยังไงนะ
หมายถึงว่าเรากำหนดให้เขาออก
ไม่ได้กำหนดปล่อยตามธรรมชาติเลย
เพียงแต่ว่าเราไม่เก็บรุ่นเก่าออก
ไม่เก็บรุ่นเก่าออกใช่
ให้รุ่นใหม่เกิดมาใหม่ให้มันชนกันเลย
ใช่ ใช่ครับ จริงๆมันออกเหมือนมะม่วงนี่แหละ มันก็จะออกเป็นพวงคล้ายๆมะม่วงอย่างเงี้ยครับ
ต้องดูตรงไหนที่มันมีประวัติน้ำท่วมมันไม่ได้
ถ้าซื้อในเข่งถ้าซื้อในเข่งเนี่ยจะกำไรมากเพราะในเข่งอีกหนึ่งเดือนเนี่ยตัดยอดได้สิบยอดก็คือ แปดพัน ละ
ขนาดคำปิงยังน้ำ น้ำหน้าอกคุณนะ
เราซื้อวันนี้ห้าพันเราซื้อตัวเงินเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้
อ๋อมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการเงินเล็กน้อย
เพื่อที่จะให้รากมันลงไปจากนี้ไปคือพันเฮ
ใช่ครับ พันแฮดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับที่นี่ สายพันธุ์อื่นสายพันธุ์อื่นเขาใช้ทำรั้วเขาไม่ให้เข้าแปลง อ่ะทีนี้ผมจะโชว์ต้นนี้นิดหนึ่งนะครับ เอ่อต้นนี้นะครับ อายุหนึ่งปี อายุหนึ่งปี ลูกลูกมีเหลี่ยมนะครับ ครบหนึ่งปีเต็ม การเจริญเติบโตของเขาดูแล้วกันปีเดียวเต็มๆเนี่ย
ลูกเริ่มมาแล้ว
แค่ปีเดียวได้ผลแล้ว
นี่ปีเดียวปีเดียว
เออ
ของพี่กรณ์ของพี่กรณ์ได้บางอย่าง
ได้แล้วของพี่กรณ์เป็นลูกเยอะ
ได้ได้ยอด ได้ยอดแล้วเม็กซิโกแต่ยังไม่ได้ลูก
มันเป็นกระถางที่สมบูรณ์แล้ว
แต่ได้ลูกของ
แฮท
เจอแล้วกลับบ้านไปขุดตั้งแต่วันนี้
นิวซีแลนด์
กี่ต้น
เนี่ยต้นนี้อีกหนึ่งเดือนนะน้องปุ้ยก็จะมีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาทตัดยอดมัน
แปลงไหนแปลงใกล้ๆทุเรียน
ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องขายลูกนะ
ติดกัน
ทีนี้ผมจะพาไปดูเม็กซิโกต้นแม่
ตรงนั้นใช่ไหม
ครับ ต้นแรกของเมืองไทย
ต้นแรกของเมืองไทยนะครับ
ใช่ครับ นี่ก็จะพามาดู ดูโครงสร้าง ต้นนี้ปลูกเมื่อวันที่สิบสองเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบสี่อ่า
ต้นนี้ทำรายได้ไปแล้วเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ล้านกว่าบาท
ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยทำรายได้ไปล้านกว่าบาทแล้ว
นะเพราะฉะนั้นผม ตั้งแต่ตัดยอดครับ
ใช่
ลูกนี้ว่าจะขายปีนี้แหละ
ลูกลูกเพิ่งจะขายปีนี้
ใช่
แป๊บเดียวมันใหญ่
ทำยอดก่อนเราขายยอดก่อนเลยขายกิ่งต้นพันธุ์ก่อนตอนนี้ได้ล้านหนึ่งแล้วอ่าคิดดู
ใช่
ต้นเดียว
ต้นเดียวครับต้นแม่นะครับต้นนี้
เพราะขายยอดได้ล้าน
อืม
แล้วอาจารย์คะสีนี่ทาปีละครั้ง
สิ้นฝนปลายฝนต้นหนาวช่วงนั้นมันอากาศมันจะร้อนมากมันมีการ sunburn แล้วก็เป็นช่วงที่แมลงกวนสิ้นฝน
แค่ปีละครั้งนะคะ
ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ เนี่ย ปีเตอร์แฮทนะ เนี่ยปีเตอร์แฮทหมดเลยเนี่ย
ปีเตอร์แฮทคือแบบไหนล่ะ
เอาเอาแฮทมาผสมกับปีเตอร์สัน เนี่ย ปีเดียวก็เป็นลูกเหมือนกันทุกสายพันธุ์ทฤษฎีนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะแฮทนะ
แต่ว่าลูกกลมๆอ่ะ
ครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ก็คือปีเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้คงใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ ไม่ต้องกังวล
สามารถเอาสายพันธุ์ไหนมาเสียบก็ได้
ได้หมดครับขอให้มีต้นตอที่สมบูรณ์มีหลุมที่สมบูรณ์
ไอสายพันธุ์บัคคาเนียทรงลูกมันจะเป็น
มะขะเนียลูกกลมใหญ่ ลูกดกเยอะ ลูกขนาดนี้คือลูกที่ขมมากลูกขนาดนี้คือลูกที่หวานมาก พอสักสี่เดือนเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะสร้างความขมแมลงอะไรก็เจาะมันไม่ได้
แล้วเราต้องเด็ดมันทิ้งไหมคะมันออกมาเยอะๆอย่าง
เนี่ย เอาอธิบาย
เอออ๋อเอาเลยค่ะ <laughs> อันนี้
สิ่งสิ่งแรกเลยนะ อย่าตัดสินใจแทนต้นไม้
เออนี่แหละ ถ้านั่นเขาจะสลัดของเขาเอง
ถูกต้องถ้าตัดสินใจต้นไม้วันไหนผิดเลยดอกก็อย่าไปตัดสินใจแทนเขาเขาจะไว้ลูกไหนไม่ไว้ลูกไหนอยู่ที่เขาลูกที่เราเอาออกอาจจะเป็นลูกที่เขาอยากไว้ก็ได้
เราเรียนมานี่ต้อง
อย่าไปตัดสินใจแทนเขาเด็ดขาดจะผิดพลาดมาก
ให้ธรรมชาติคัด
ล้างทฤษฎี
ใช่
เลือกตัวเอง
ล้างทฤษฎีที่เรียนมา
หมดเลย ตอนที่มันออกลูกแล้วให้นักท่องเที่ยวมาค่ะคือให้เขาไปเด็ดเองอย่างนี้หรอคะหรือว่า
ต้องสอนเขาก่อนวิธีเก็บ ตัดยังไงอะไรต่างๆเนี่ยต้อง
มันมีวิธีตัด
มีมีต้องตัดต้องตัดเหนือขั้ว
เหนือ
และห้ามห้ามจุกมันหลุด
ถ้าถูกหลุดแล้ว
เชื้อราเข้า
จุกนี่คือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไอ้นี่เขาเรียกปิง ไอ้นี่คือปิง พอปิงขยาย มากๆเป็นสีเหลืองมันก็คือจะสุกแล้วแต่เราดูง่ายๆดูลูกเป็นสีสีม่วงดีกว่า
และอย่างต้นนี้ที่ถ้าเรามองด้วยสายตาเหมือนเขาเหี่ยวนี่
นั่นกำลังจะสลัดใบใหม่ใบเก่าทิ้งเพื่อจะแตกยอดใหม่มาคลุมลูก ถ้าเขาเป็นลูกแล้วเขาจะต้องทิ้งใบเก่าออกมาให้หมด
ค่ะ
แล้วก็เวลาใบใหม่เขาออกมาเขาจะคลุมลูกป้องกันแสงแดดป้องกันแมลงอะไรของเขาครับ อันนี้เขาจะต้องสลัดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนยอดใหม่ขึ้นมาครับ เนี่ยเขาจะต้องสร้างมาคลุมลูกของเขาเอง อันนี้คือคือปัญหาจากการตัดหญ้า เวลาตัดหญ้าก้อนหินกระเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ กระเด็นใส่ลูกโดนลูก
ใช่ครับ
พี่วิเชียรชี้เห็นระบบน้ำอย่างให้ดูหัวน้ำยัง ดูแล้วใช่ไหมคะ
ยังพี่กรณ์พี่กรณ์ เอ่อการจ่ายน้ำนะครับการจ่ายน้ำมันจะมีท่อสองนิ้วใช่ไหมและแยกมาด้วย พี อี พี อี ยี่สิบมิลจาก พี อี ก็เจาะเจาะติดวาล์วเขาเรียกว่ามินิวาล์วนะครับมินิวาล์ว มินิวาล์วตัวนี้สามารถปรับน้ำได้สมมติว่าหนึ่งนาทีตอนนี้มันเกินหนึ่งลิตรก็ปรับให้น้อยลงให้เหลือหนึ่งลิตรอ่าบิดมินิวาล์วนะครับ ครับนั่นก็คือเปิดปิดมินิวาล์ว แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีขาจับ ก็คืออลูมิเนียมเนี่ยวิธีการพันอลูมิเนียมพันเที่ยวแรกก็ต้องรัดทับกันเพื่อไม่ให้หัวมันคว่ำหรือหงาย นะก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับอืม
ให้แนวแนวนี้ขั้นแรกต้องให้แนวนี้
เออ ใช่สายคือสายไมโครเขาเรียกสายไมโครสี่มิลหัวหัวชื่อปีกผีเสื้อสี่มิล ใช้น้ำน้อยที่สุดให้ลงในแนวดิ่งรากให้ลงลึกเหมือนไส้ดินสอให้นึกถึงไส้ดินสอไว้ ถ้าหงายขึ้นนั้นมันจะกระจายไปทั่ว
อันนี้ลงจะลง
ครับและหัวน้ำถ้าอยู่ยังไงนะกี่ปีต้องอยู่ที่เดิม อย่าไปขยับ ตรงนี้มันจะสร้างรากของมันเป็นก้อนใหญ่ๆสำหรับรับน้ำโดยตรง มันจะไม่เปลืองน้ำถ้าขยับรากฝั่งนี้จะแห้งแล้วก็ตาย เหมือนกันทุกต้น อ่ะพูดถึงเรื่องอาหารแล้วไม่มีคำถามต่อนะ วันนี้ผมก็ขอบเพื่อนๆทุกคนในวงการเกษตรนะครับที่ให้เกียรติกับสวนเทพนาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้เล็กๆน้อยๆและผมพูดต่อว่าใครจะเดินต่อ ใครจะเดินต่อเรื่องอะโวคาโดที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่เปิดรับทุกคนนะทุกวันนะครับยินดีเสมอสำหรับเบอร์โทรของผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ห้า แปด สี่ แมมชื่อผมก็จะขึ้นไลน์เลยโดยอัตโนมัติทุกคำถามที่ผมถามได้ที่ผมตอบได้ถามมาเถอะไม่ต้องเกรงใจถ้าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอขอบทุกคนขอบคุณน่าสุขใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน